ได้เวลาแล้วมื้อนี้ มาลุยกันต่อ มื้อนั้นน้ำมันบ่มี มื้อนี้ได้น้ำมันมาแล้ว ประกอบโครงเขาบัดนี้ โดยช่างผู้ชำนาญงานจาก สปป. ลาวพุ้นเด้อพี่น้อง เปลี่ยนประเก็นขาดเบิดนี่ มันเป็นประเก็นยาง ขาดเบิดเลย โอ้ ผลงานของช่างม้างครับ มื้อหนึ่งถอดจนได้ลืมใส่ลูกลอยพุ้นน่ะ แล้วมันรั่วพุ้น <laughs> ลืมใส่แล้วลูกลอย ใส่หัวเทียนพุ้นน่ะ หัวเทียนซื้อมาใหม่ตัวหนึ่งพุ้นน่ะ ซื้อมาใหม่ตัวหนึ่ง หัวเทียน
ใส่เครื่องเก่า เครื่องเก่า
สงสัยหัวเทียนบอด
ใส่เครื่องเก่า เครื่องเก่าเทียนตาย
ใส่เครื่องเก่า เดี๋ยวเครื่องเก่าเอาไว้ก่อนนะ เอาแต่ตัวนี้ก่อน แล้วเครื่องนั้นเอาไว้ทีหลัง
ทีหลัง
ใส่ตัวนี้ก่อนตัวหนึ่ง เฮ้ย ขอล็อก ขอล็อกมันนะ ขอล็อกมัน ติดสายบ่นี่
บ่
ไม่เกี่ยวนะ ไว้ข้างนี้นะ นี่ ไอ้หม่องนี้ตัวหนึ่งเด้ ที่ว่ามีน็อตเด้
ใส่แล้ว
ใส่แล้วบ่ แม่งม้างพยนต์เบิดเลย น้ำมัน 2 ที 4 ทีก็มี 2 ทีก็มี มา
จบ
เอา ลอง สตาร์ท นี่ โอ้ นี่ แน่นอน เนี่ย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายพุ่นน่ะ บ่ได้ใส่ไดเกี่ยวเด้อนี่ เอา โอเค โอเค สวยงาม สวยงาม เยี่ยม ผ่าน คุณสลาบอก 3 ผ่าน